สุดยื้อชีวิตนักแสดงชื่อดังฉายาสะโพกดินระเบิดจากไปต่อหน้าลูกสาว สิบแปดนาฬิกาของวันที่สามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพบผู้หญิงคนหนึ่งหมดสติกระทันหันเจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามยื้อชีวิตปั๊มหัวใจนานถึงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายลูกสาวที่อยู่ดูแลแม่อย่างใกล้ชิดได้ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ยุติการช่วยเหลือด้วยเห็นว่าไม่อาจยื้อชีวิตผู้เป็นแม่ไว้ได้หญิงคนนี้หลังตรวจสอบประวัติพบว่ามีโรคประจำตัวคือหอบหืดความดันและเบาหวานทานยารักษาอย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีเธอคืออดีตดารานักแสดงเซ็กซี่ชื่อดังเจ้าของฉายาสะโพกดินระเบิดอันลือลั่นดวงชีวันโกมลเสนดวงชีวันโกมลเสนชื่อเล่นว่าไก่เกิดที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพี่คนโตมีน้องถึงห้าคนมีรูปร่างหน้าตาดีมีความฝันอยากเติบโตในหน้าที่การงานที่มั่นคงแต่ความฝันนี้มีอันต้องพับไปเมื่อเธอยังอายุไม่ถึงสิบห้าปีด้วยซ้ำพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ญาติที่ย้ายไปตั้งรกรากที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจึงให้เธอย้ายไปอยู่ด้วยที่นั่นเพื่อเรียนหนังสือชั้นไฮสคูลและเรียนต่อจนจบชั้นอนุปริญญาหลังจากจบมศสามที่โรงเรียนอัมพรไพศาลที่ประเทศไทย บุคลิกของสาวน้อยวัยสิบห้าหยกๆสิบหกหย่อนๆอย่างไก่ดวงชีวันที่จะญาติเห็นจนชินตาก็คือเป็นสาวห้าวๆไม่ค่อยแต่งหน้ามีท่าทางคล้ายทอมบอยการแต่งตัวชอบแนว country cowgirl ซึ่งขัดกับใบหน้าอันสวยหวานของเธอยิ่งนักที่ลอสแองเจลิสที่เธออาศัยอยู่มีการจัดประกวดนางงามประจำรัฐขึ้นเรียกว่าประกวดกุลสตรีไทยญาติผู้ใหญ่จึงชวนและจับเธอไปลงประกวดเล่นๆเป็นการเติมเต็มให้เวทีสร้างสีสันให้งานจากสาวห้าว cowgirl ถูกจับให้มาใส่ส้นสูงแต่งหน้าทาปากทำผมอย่างที่เธอเองก็ไม่เคยทำมาก่อนแม้สักครั้งเดียวในชีวิตใครจะรู้มาก่อนว่าเธอจะได้รับรางวัลจากการประกวดครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือตำแหน่งกุลสตรีไทยขวัญใจช่างภาพพอได้รางวัลจากการประกวดสาวงามครั้งแรกในชีวิตบุรินทร์วงศ์สงวนได้ชวนเธอให้ลองไปประกวดนางสาวไทยแต่ต้องยกเลิกเพราะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ขึ้นก่อนเธอเลยอยู่ที่เมืองนอกต่อทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยพออายุได้ประมาณ สิบเจ็ด ปีเธอแม่และน้องๆต้องเดินทางกลับประเทศไทยในเกือบจะทันทีเมื่อครอบครัวขาดเสาหลักทุกคนไร้ที่พึ่งตอนนั้นเธอรู้สึกเคว้งคว้างอย่างเป็นที่สุดอย่างไม่รู้ว่าจะพาชีวิตไปต่อทิศทางไหนดีน้องๆทั้งห้าคนรวมกับคุณแม่นี่คือความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงที่เธอต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อ ของเด็กสาวที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำก่อนทุกอย่างจะมืดมนไปกว่านี้และแล้วโชคชะตาก็ลิขิตวันหนึ่งสาวน้อยนามว่าไก่ดวงชีวันได้เดินทางไปหาเพื่อนที่ร้านการดาซึ่งอยู่ติดกับเกตสยามอันเป็นร้านตัดผมชื่อดังแห่งยุคด้วยการแต่งตัวสุดเปรี้ยวกางเกงยีนส้นสูงสายเดี่ยวจึงทำให้ไปสะดุดตาสมชายนินวันพิธีกรผู้คร่ำวอดในวงการประกวดสาวงามคนนี้ถึงกับวิ่งออกมาจากร้านเกตสยามเข้ามาหาเธอแล้วเอ่ยถามเธออย่างตื่นเต้นว่านี่หนูสนใจที่จะไปประกวดสาวงามบ้างไหมเล่า โกมลเสนเป็นนามสกุลพระราชทานคุณปู่เป็นถึงนายตำรวจมียศถาบรรดาศักดิ์เคยสอนอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจมาก่อนเกียรติยศศักดิ์ศรีเป็นที่ยอมรับของผู้คนเป็นคนมีหน้ามีตาคนหนึ่งพอไก่ดวงชีวันถูกชักชวนเช่นนั้นเธอก็รีบกลับมาปรึกษาแม่ที่บ้านและคุณแม่ก็ได้โทรไปขออนุญาตคุณปู่พอคุณปู่ทราบเรื่องก็คัดค้านทันทีไม่เห็นด้วยกับการที่จะให้ลูกหลานที่ร่วมในนามสกุลต้องไปประกวดเวทีนุ่งน้อยห่มน้อยโชว์ขาอ่อนต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ค่านิยมของผู้ใหญ่สมัยนั้นถือว่าการประกวดสาวงามเป็นการไม่สมควรยิ่งแต่การประกวดครั้งนี้คือหนทางเดียวในตอนนั้นที่ไก่ดวงชีวันสาวน้อยพี่สาวคนโตของบ้านเชื่อว่าจะสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้น้องห้าคนแม่ซึ่งตกพุ่มไม้ผัวตายลาจากอีกหนึ่งกระตุกกระตุ้นหัวใจดวงน้อยๆให้เธอตัดสินใจก้าวขึ้นสู่เวทีประกวดและให้สัญญาว่าจะไม่ทำให้นามสกุลโกมลเสนได้รับความเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้นบรรยากาศการประกวดหนังสือพิมพ์ตั้งฉายาให้เธอว่าสะโพกดินระเบิดเพราะสัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบสาม สี่สิบ สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรใบหน้าสวยเป็นประกายถือเป็นตัวเต็งในเวทีเลยทีเดียวนั่นคือปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่เหตุบ้านการเมืองยังไม่สงบจึงไม่มีการประกวดนางสาวไทยแต่มีการจัดประกวดมิสออดัสแทนซึ่งจัดเป็นปีที่สองแล้วซึ่งครั้งแรกจัดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เรวดีปัตตพงศ์ได้ครองตำแหน่งนวรัตน์ยุคตนันเป็นหนึ่งในรองมิสออดัสประจำปีนั้นขณะที่กำลังประกวดมิสออดัสครั้งที่สองรอบชิงชนะเลิศที่ช่องห้าสนามเป้าซึ่งตรงกับวันที่หกตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็มีประกาศเคอร์ฟิวขึ้นพอดีกองประกวดจึงรีบตัดสินทันทีผลปรากฏว่าเธอได้ตำแหน่งมิสออดัสมาครองได้สำเร็จเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดมิสเวิลด์ที่ประเทศอังกฤษจากสาวงามเจ็ดสิบกว่าประเทศทั่วโลกไก่ดวงชีวันโกมลเสนติดหนึ่งในสิบสาวงามเข้ารอบด้วยมนต์เสน่ห์ของประเทศอังกฤษทำให้ไก่ดวงชีวันหลังกลับจากการประกวดถึงบ้านที่เมืองไทยทำให้เธออยากไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษขึ้นมาทันที ขณะที่อยู่ที่บ้านสมโภชแสงเดือนฉายผู้อำนวยการสร้างหนังและผู้กำกับเทคนิคพิเศษของวงการหนังไทยไปนั่งรอเธอถึงที่บ้านตั้งแต่หัวค่ำถึงเช้าอีกวันเพื่อขออนุญาตคุณแม่ขอเธอไปเล่นหนังเรื่องยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะนั้นเธออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแสดงคู่กับยอดชายเมฆสุวรรณตอนแรกเธอก็อิดออดเพราะรู้สึกว่ายังไม่ไว้วางใจวงการนี้แต่พอผู้กำกับคนเก่งจอมตื้อบอกว่าไม่มีฉากโป๊ว่าปิ๋วแต่อย่างใดแสดงเป็นหญิงชาวบ้านและเป็นหนังเด็กๆที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้นเธอจึงรับปากไปเล่นแต่พอเข้าฉากจริงมีอยู่ฉากหนึ่งเธอต้องใส่ชุดว่ายน้ำทูพีซผลปรากฏว่าได้สร้างความฮือฮาในวงการเป็นอย่างมากมีหนังติดต่อเข้ามาทีเดียวถึงสิบห้าเรื่องแผนไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษเป็นอันต้องพับไปอย่างไม่มีกำหนดเจ้าของหนังทุกรายที่ติดต่อเข้ามาบอกว่าสายหนังระบุมาเลยว่าเรื่องนี้ต้องมีดวงชีวันโกมลเสนเล่นด้วยได้โผล่เข้ามาแสดงเพียงฉากเดียวก็ยังดีถ้าไม่มีเธอในเรื่องสายหนังก็จะไม่ซื้อเด็ดขาด สมัยนั้นคำว่าดาวโป๊ดาวยั่วเป็นคำที่ค่อนข้างแรงไก่ดวงชีวันจึงรู้สึกสะเทือนใจมากเมื่อหนังสือพิมพ์เขียนว่าเธอเป็นดาวโป๊เป็นดาวยั่วเล่นบทอื่นไม่ได้นอกจากบทเหล่านี้เธอยืนยันชัดเจนว่าเธอคือนักแสดงเล่นได้ทุกบทบาทและที่ปรากฏตามที่เห็นหน้าจอเป็นแค่ออกแนวเซ็กซี่โชว์รูปร่างไม่ได้ถึงกับโป๊เปลือยแต่อย่างใดเรื่องราวหลายอย่างประเดประดังเข้ามาพร้อมกับชื่อเสียงที่เพิ่มทวีขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกเบื่อหน่ายวงการก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันถึงขนาดว่าครั้งหนึ่งเธอแอบคุณแม่ไปสอบแอร์โฮสเตสปรากฏว่าสอบติดแต่ต้องอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปนี่คือสิ่งที่เธอเลือกสำหรับครอบครัว ช่วงที่เธอฮอตสุดขีดอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คืนเขาดาวเธอรับงานโชว์ตัวถึง ยี่สิบ งานวิ่งรอกตั้งแต่โรงหนังจังหวัดพิษณุโลกจนมาเช้าที่งานสุดท้ายที่โรงหนังพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการช่วงท้อแท้ในชีวิตเธอได้พบรักกับพระเอกหนุ่มรณฤทธิชัยทั้งสองตกลงแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และหย่าร้างกันในอีกห้าปีต่อมาผลงานเด่นของไก่ดวงชีวันกมลเสนเช่นเรื่องเก้าล้านหยดน้ำตานางฟ้าท่าเรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชาติพยองอีโลนซ่าใต้ฟ้าสีครามปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไอ้ฟ้าผ่าไอ้คลั่งทะเลโหดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กากีและไกรทองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เขาใหญ่คาวบอยซิตี้รีสอร์ทเป็นกิจการของเฟรมผู้เป็นลูกเขยและการ์ตูนผู้เป็นลูกสาวไก่ดวงชีวันกมลเสนในฐานะคุณยายของหลานๆเธอได้เข้าไปพักกับครอบครัวที่นี่พร้อมกับเบนเข็มชีวิตเข้าสู่สายปฏิบัติธรรมยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีหัวค่ำของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอจากไปด้วยอายุ หกสิบสี่ ปี หกเก้า Stories ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปครั้งนี้ด้วยครับดวงชีวันโกมลเสนชื่อนี้คือตำนาน